ถ้าโอ้โหเสียงเริ่มไปแล้วทุกคนถ้าผมเป็นหวัดอีกก็น่าจะเพราะนี่แหละแม่งนั่งพากย์สั่นระยาวอะไรมาสักขนาดนี้ โอเค ตอนที่หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด เจ้ากล้าหาญมากกล้าดียังไงมาใส่ มาใช้ข้าเป็นโล่น่ะ เจ้าล้อเล่น เจ้าล้อฉันเล่นตลอดไงตอนนี้เราหายกันแล้ว เราช่วยด้วย <laughs> ซึ่งกันและกันไง ช้าก่อน เจ้าควรขอบคุณข้าสำหรับความช่วยเหลือไหม เมื่อเจ้าทะเลาะกับหยัน <coughs> หยานหลานและใช้ข้าเป็นข้ออ้างเจ้าไม่ได้ขอบคุณข้าซะ เจ้างั้นเหรอ เจ้าต้องการที่จะเปรียบเทียบกับข้าเหรอ เจ้ากำลังทำอะไรเนี่ย ฮีฮีเจ้าคิดว่าข้าจะจูบเจ้างั้นเหรอ มันเป็นสิ่งสำคัญที่เจ้า <coughs> จะรู้ตัวเองดี ขออภัย เจ้ามันเป็นสิ่งที่สำคัญนะ จะรู้ว่าตัวเองมีดีนะ เจ้าบอกข้าซะ เจ้าสวยตรงไหนล่ะ บ้าจริง รังเกียจที่ข้าไม่สวยเหรอ เจ้าสามารถไปเที่ยวที่ซ่องกับหนิงอันสิ มาหาข้าเพื่ออะไรเนี่ย พูฮ่าฮ่า สนุกมากพูดอีกสิ บ้าจริง เขาว่าไปแล้ว ฮ่าฮ่า ไปกันเถอะ จะไปไหนล่ะ ข้าหิวแล้ว ไปกินข้าวกับข้า ไม่ไป ข้าไม่ใช่คนขี้ขลาด เอ๊ะ เดาว่าถ้า <laughs> หยานหลานรู้ว่าเราโกหกเขา เขาจะทำอะไรนะ เอาล่ะ จริงๆแล้วข้าก็หิวเหมือนกัน เราจะไปกินข้าวเย็นที่ไหนล่ะ เป็นเด็กดีนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยข้าเกลียดเจ้าที่สุดเลย โอเคก็จบไปแล้วในตอนที่หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดนะไปต่อในตอนที่หนึ่งร้อยสี่สิบสองกันเลย เลยนะครับ ฟ้าจะมืดแล้วยังไม่กลับมาอีก นายหญิง ดูนั่น อู่ชินกลับมาแล้ว อู่ชิน เจ้ากลับมาสักที พี่ชูชู รีบเข้าไปเถอะ พี่รองของเจ้ารอเจ้าอยู่นานแล้ว พี่เขาคงไม่ให้ข้าไปนัดบอดอีกนะ พวกเจ้าเข้าไปคุยกันหน่อยไหม พี่ตัดสินใจแล้วจะให้เจ้าแต่งงานภายในปีนี้ ตั้งแต่วันนี้ไปห้ามหนีไปไหนต้องใส่ใจกับเรื่องนัดบอดโธ่พี่ชายข้าจะขอพูดความจริงกับท่าน ข้ารักซวนจุน นอกจากซวนจุนแล้วข้าจะไม่แต่งงานกับใครอีก อย่ากังวลไปเลยนะ องค์ชายซวนจุนเหรอ แต่เขาได้สาบานไว้แล้วว่าจะไม่แต่งงานกับใครทั้งนั้น เรื่องนี้ทุกคนต่างก็รู้ ถ้าเขาไม่แต่งงานกับเจ้า เจ้าก็จะไม่ยอมแต่งงานกับใครสินะ ตอนนี้ข้า ตอนนี้ข้ายังเด็ก รอดูอีกสักหน่อยค่อยว่ากัน ยังไงซะ ตอนนี้ซวนจุนก็คือคนที่ข้ารัก หนึ่งเดียวเท่านั้น ได้โปรดพี่อย่านัดบอดกับข้าอีกเลยนะ นี่แหละความเลือดเย็นของราชวงศ์ อู่ชิน ข้าจะไม่บังคับให้เจ้าแต่งงานกับใครที่เจ้าไม่ได้รักหรอก แต่การแต่งงานกับเชื้อพระวงศ์นั้นหมายถึงชีวิตของเจ้าจะไม่มีทางสงบสุขอีกต่อไป ดังนั้นเจ้าจะต้องคิดให้ดีๆ พี่รองข้ารู้ว่า ทุกอย่างที่ท่านทำก็เพื่อข้า ข้าสัญญาข้าได้เจอกับคนที่ดีกว่าส่วนจุนข้าพร้อมจะแต่งงาน ข้าก็จนปัญญาแล้วจริงๆ ข้ายังมีเรื่องอีก <laughs> ยังมีอีกเรื่องหนึ่ง ตอนนี้เหล่าองค์ชายทั้งหลายกำลังแย่งชิงราชบัลลังก์โดยเฉพาะระหว่างองค์รัชทายาทและองค์ชายเก้า ข้าหวังว่าเจ้าจะไม่เข้าไปเกี่ยวข้องกับพวกเขา อืม ข้ารู้แล้วนะ ข้าหากข้ามีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ด้วย รับรองว่าพี่รองเอาข้าตายแน่ โอเคก็จบไปแล้วในตอนที่สองกันเลยนะครับ ไปต่อกันในตอนที่สี่สิบสามกันเลย หนึ่งร้อยสี่สิบสาม โอเคขออภัย ที่หนึ่งร้อยสี่สิบสามกันเลยนะครับ ร้านอาหารเซียงเมง ข้ากลับมาแล้ว ฮ่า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  มีเงินนี่สิ ถึงได้ทำอะไรตามใจชอบ แม่นางอูชิน ท่านไม่ใช่เตรียมตัวเข้าวังเพื่อเป็นหวังเฟยหรอกเหรือกลับมาทำไมกัน ใครเป็นหวังเฟย พูดให้มันชัดๆนะพี่ องค์ชายทั้งสามพระองค์หลงเสน่ห์ท่านเข้าแล้ว ข้านับถือท่านจริงๆ รีบๆบอกมานะว่าท่านชอบองค์ชายท่านไหน ฮึม ข้ากับพวกเขาไม่ได้มีความสัมพันธ์อะไรกันทั้งนั้น แม่นางอู่ชิน ความมีเสน่ห์ของท่านมันไม่ใช่เรื่องไม่ดี ทำไมท่านถึงไม่ยอมรับ เวลาที่ท่านหายตัวไป องค์รัชทายาทกับองค์ชายเหลียนเชียง ต่างก็ทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะตามหาท่านให้เจอ ตอนนี้ทุกคน <coughs> ทั้งเมืองต่างก็รู้แล้วว่าท่านคือแม่ <coughs> นางจูอูชิน ต่อให้ล้างอย่างไงก็คงล้างไม่ออกแล้วล่ะ อูชิน เจ้ากลับมาแล้ว เซียงนวง ได้ยินมาว่าเจ้าหายตัวไปแถมบาดเจ็บอีก ข้าเป็นห่วงแทบแย่ ข้าไม่เป็นอะไรแล้ว ทำไมเจ้ายังทำงานอยู่ที่นี่ล่ะ ก็รอเจ้าไง เจ้าช่วยข้าเรียกความสนใจจากเหลียงเชียงหน่อยนะ ข้ารู้สึกถึงความหนักบนตัวข้ายังไงไม่รู้ อย่าว่าแต่จะช่วยเจ้าเลย ขนาดตัวข้ายังเอาตัวไม่รอด อย่าบอกนะว่าเจ้าจะทิ้งองค์ชายแล้ว อืม ใครบอกเจ้า ไปฟังใครมานะ ไม่มี เขาน่ะ มาที่นี่ทุกๆวันตอนเช้าแล้วก็เป็นอย่างที่เห็น หลานหยาง จะบอกว่าโอ <coughs> อกหักมา ข้าไม่มีทางเชื่อ เขาคงมาที่นี่เพื่อรอข้าสินะ ฮึม เขาเห็นข้าแล้ว โอเคก็จบไปแล้วนะ ในตอนที่สี่สิบสามนะครับ ไปต่อในตอนที่สี่สิบสี่ เอ้ย หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ โอ้ย ขออภัยนะ เออ มันตอนเยอะแล้วเริ่มหลงแล้ว ตอนนั้นเริ่มอ่านมาเยอะ เริ่มประสาทหลอนแล้วทุกคน โอเค ตอนที่หนึ่งร้อยสี่สิบสี่กันต่อเลย ดีเลย เขาเห็นข้าแล้ว ข้าจะทำยังไง จะทำอย่างไรดี จะทำอย่างไรดีล่ะ เข้าไปทักทายเขาหน่อยจะไม่ดีไหมนะ ว่าแต่ข้าจะพูดอะไรกับเขาล่ะ นี่แกล้งทำเป็นไม่รู้จักซะเลย แบบนี้ก็ดีในเมื่อข้าในเมื่อข้าก็พูดอย่างนั้นแล้ว ถึงอย่างนั้นเขา <clears throat> ถึงอย่างนั้นก็เถอะเขาเป็นผู้ชายที่เป็นข่าวกับเธอนะ ไม่คิดจะทักทายเขาจริงๆเหรอ เขาคงเกลียดข้าจะแย่แล้วที่ข้าปฏิเสธเขาแบบนั้น องค์รัชทายาทก็เป็นคนไม่เลวเลยนะ เขาดีกับเจ้ามากมากขนาดนั้นไม่หวั่นไหวเลยสักนิด ข้าเคยหวั่นไหว แต่เพราะเขามีไทจือเฟยแล้วไง ข้าก็เลยไม่อยากเป็นเมียน้อย เมียน้อย ช่างเถอะ พูดอย่างไรเจ้าก็คงไม่เข้าใจ เจ้าจะไปไหน ข้าจะไปส่งของกินให้ <coughs> ซวนจุนไงล่ะ นี่เจ้ากำลังเข้าข้างซวนจุนมากเกินไปแล้วนะ ซวนจุนเขาเป็นถึงองค์ชาย ยาก <coughs> อยากกินอะไรก็กินได้นะ เจ้าไม่เข้าใจหรอก ข้าไม่ได้เจอเขามาตั้งหลายวัน ส่วนเรื่องส่งของกินไปให้เขาก็แค่เอามาเป็นข้ออ้างเฉยๆนั่นแหละ ข้าแค่อยากเจอเขา เจ้านี่ช่างไร้ยางอายจริงๆ บางครั้งยิ่งไร้ยางอายเท่าไหร่ก็จะมีความสุขมากขึ้นเท่านั้น แต่มันคือความจริง ทำไมเจ้าต้องมาแย่งกล่องอาหารของข้าด้วย ข้าจะเอาไปให้เหลียนเชียง เรียนรู้ไวดีนี่ เขาคือคนที่ทำให้ <coughs> ข้าคือคนที่ทำให้เขาเป็นแบบนี้ โอเคก็จบไปแล้วในตอนที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ สั้นจัดไอ้เวนไม่คุ้มกับตัวที่กูได้มาเลย อย่างยากลำบาก โอเคป่ะ ตอนที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า โอเค ไปต่อ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า กันเลยนะครับ วันนี้เหนื่อยมาทั้งวัน รีบพักผ่อนเถอะ ใครอยู่ข้างนอกนั่น ดึกดื่นป่านนี้แล้ว พี่รองท่านใช่ไหม อย่าส่งเสียงดังไม่งั้นข้าจะฆ่าเจ้าซะ นี่เจ้ากำลังปล้น ยังจะข่มขืนอย่างนั้นเหรอ หุบปากซะ เจ้าได้รับบาดเจ็บนี่ ฟู เป็นอย่างไรบ้าง แน่นไปไหม ข้าจะไปตามหมอหลวงมาให้ช่วยดูอาการเจ้า ถ้าเจ้ากล้าเรียกคนมาให้ข้าช่วย ข้าจะฆ่าเจ้าทิ้งซะ เจ้า เจ้า เจ้าไม่ใช่ ไม่ใช่ว่าเจ้ากำลังถูกไล่ฆ่ามานะ หุบปากเจ้าซะ เจ้าอย่าทำข้าตกใจสิ จะตาย <clears throat> ตายไปแล้วเหรอ ยังหายใจอยู่ ไม่ยอมให้ข้าเรียกคนมาช่วย เพราะกลัวโดนจับได้สินะ แต่ถึงอย่างนั้นข้าก็จะปล่อยให้เจ้าตายไม่ได้ คิดออกแล้ว โอเค สั้นจริงๆ มาตอนหนึ่งร้อยสี่สิบหกกันเลยนะครับ